คันนี้มันได้วะ ดูชุดแต่งดียังโหด ตัดลิ้นแดงรอบคันเลยนะครับ ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาด้วยที่สำคัญตัวท็อปสุดนะ ตัว G ปี 2014 นะครับ ได้สีดำเงาฉ่ำมาแบบนี้ part โคตรเท่อะ ล้อแม็ก RPF1 สีเท่ากันนะครับ เบิกให้ใหม่แม็กยางน็อตเลสีน้ำเงิน กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวด้วยนะครับ ดูสเกิร์ตดิ นะ ระบบห้ามเบรกได้มาดิส4ล้อด้วยนะครับ มาที่ด้านท้าย ไฟเบรกทั้ง3สปอยเลอร์หลังโลโก้โตโยต้านะครับ เซ็นเซอร์หลังให้ด้วย 2 จุด สเกิร์ตหลังยังโหดอะสีเต็มไม่มีต้องทำอะไรแล้ว ดูเลขไมล์120,000 กิโลกระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้าในตัวกระจกไฟฟ้าได้มา 4 บาน ออโต้บานเดียวฝั่งคนขับนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction entertainment จัดเต็มมาให้แบบนี้คอนโซล เนียนๆไร้ริ้วรอยแอร์แบ็กด้านหน้าได้มาคู่หนึ่งวิทยุวิ่งเดิมจากโรงงานแอร์ดิจิตอลดีเซลหนึ่งช่องเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดมี shift lock สามารถจอดแปะได้เบาะผ้าเดิมจากโรงงานทรงดีไม่มีฉีกไม่มีขาดเลย ส่วนเบาะคนขับแอบซิ่งนิดนึงเป็นเบาะบาย ส่วนในห้องเครื่องนะครับคันนี้จัดว่าเนียนสุดน็อตฝา